มนุษย์โควิด ตอน เปิดเมืองให้ปลอด สี่ ลดเสี่ยง ปกป้องตนเองให้ห่างจากโรค ลดความหนาแน่นห่างกันได้อย่างน้อย หนึ่ง เมตร ลดเมาส์มอย ไม่พูดคุย ส่งเสียงตลอดเวลา ลดระยะเวลา ใช้เวลาร่วมกันไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมง ลดที่ปิด สถานที่เปิดระบายอากาศได้ดี วิธีการดูแลตนเอง มนุษย์โควิดจะช่วยกันและควรทำอะไรบ้าง เพื่อให้ห่างไกลจากโรคโควิด หลีกเลี่ยงการสัมผัสบริเวณใบหน้าตนเอง สิ่งของรอบตัวที่ไม่สะอาด หรือการสัมผัสกับบุคคลอื่น โดยเฉพาะผู้ที่มีอาการเสี่ยง ล้างมือทุกชั่วโมงด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์เจล ทำความสะอาดสิ่งของหรือสถานที่จะใช้ทุกครั้ง ใส่หน้ากากอนามัยเมื่ออยู่ในที่สาธารณะ หลีกเลี่ยงที่ที่มีคนแออัด ประเมินสุขภาพ อาการของคนที่เสี่ยงเป็นโควิด มนุษย์โควิดมีอะไรบ้าง มีไข้ ไอแห้ง อ่อนเพลีย ไอ มีเสมหะ หายใจลำบาก ปวดข้อหรือกล้ามเนื้อ เจ็บคอ ปวดศีรษะ หนาวสั่น คลื่นไส้ อาเจียน คัดจมูก ไอเป็นเลือด เปิดเมืองให้ปลอดโรค แบบเจ๊เจ้าของร้านต้องสู้โควิด เจ้าของร้านอาหารขนาดเล็ก ร้านในตลาดหรือแผงลอย เจ๊จะออกแบบร้านและการขายให้ลูกค้ามั่นใจได้อย่างไร ก่อนลูกค้าเข้าร้าน เว้นระยะห่างอย่างน้อย หนึ่ง เมตรในการรอคิว หากเป็นร้านนั่งทานหรือตลาด อาจกำหนดจำนวนคนให้ไม่แน่นเกิน อาจจำกัดเวลารับลูกค้าเป็นรอบ หากเป็นตลาดกำหนดตำแหน่งในการวางร้านหรือแผง เพื่อลดความแออัดและโอกาสในการติดเชื้อ มีที่ให้ล้างมือหรือเจลล้างมือแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้บริการ ก่อนเข้าร้านหรือจับสินค้าในร้าน ระหว่างอยู่ในร้าน พนักงานทุกคนสวมหน้ากากอนามัยและถุงมือตลอดเวลาที่ให้บริการ จัดที่นั่งให้ห่างกันอย่างน้อย หนึ่ง เมตร หรือมีฉากกั้นระหว่างโต๊ะ มีเจลล้างมือแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้บริการบนโต๊ะอาหาร ให้ความรู้เรื่องการกินร้อนและใช้ช้อนกลางหรือช้อนฉันในร้าน ในห้องปิดต้องมีอากาศ อาจเปิดประตูให้มีการระบาย หรือหาหมุนเวียนพัดลมระบายอากาศอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ตัว ระหว่างการปรุงอาหารสำหรับร้านอาหาร ช้อนชิม ช้อนตัก ช้อนตวง แยกช้อนชิมและไม่ใช้ตักอาหารโดยตรง ควรมีช้อนกลางไว้ตักแยกอาหารมาใส่ช้อนชิมก่อน หรือใช้ช้อนชิมแบบใช้แล้วทิ้ง สวมถุงมือเฉพาะเวลาต้องจับวัตถุดิบและในการปรุงอาหารเท่านั้น หากต้องทำกิจกรรมอย่างอื่น ต้องถอดถุงมือออก และเปลี่ยนถุงมือใหม่เมื่อกลับมาในขั้นตอนการปรุงอีกครั้ง ระหว่างการซื้อขายสำหรับร้านในตลาดหรือแผงลอย มีจุดบริการเจลล้างมือก่อนให้ลูกค้าหยิบจับเลือกซื้อสินค้า หรือหน้าร้านมีจุดบริการถุงมือพลาสติกแบบใช้แล้วทิ้ง ก่อนหยิบจับของสด เช่น ผักผลไม้ ลดการให้ลูกค้าหยิบจับสินค้า ใช้การพูดสั่งแล้วพ่อค้าแม่ค้าหยิบสินค้าให้ มีแผงหรือพลาสติกกั้นระหว่างลูกค้ากับสินค้า เพื่อป้องกันน้ำลายหรือสารคัดหลั่งอื่นๆ ตกลงไปในอาหาร ระหว่างการคิดเงิน ใช้บริการจ่ายเงินผ่าน คิว อาร์ Code หรือ Internet Banking ไม่สัมผัสเงินโดยตรง ใช้ตะกร้าหรือถุงเป็นวิธีในการรับทอนเงิน และต้องทำความสะอาดตะกร้าทุกครั้งหลังใช้ ทำความสะอาดเงินหลังจากเลิกขาย เช่น ฉีดแอลกอฮอล์ ล้างมือทุกครั้งหลังจากสัมผัสเงิน หลังลูกค้าออกจากร้าน มีเจลล้างมือแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้บริการบริเวณทางออกหรือที่ชำระเงิน หมั่นทำความสะอาดร้านหรือโต๊ะด้วยแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกชั่วโมงที่มีคนหมุนเวียนเข้าออกร้าน เปิดเมืองให้ปลอดโรคแบบช่างอยากตัดไม่ได้ตัด เจ้าของร้านตัดผมขนาดเล็ก ซาลอน หรือร้านเสริมสวยในชุมชน ช่างจะออกแบบร้านและการบริการให้ลูกค้ามั่นใจได้อย่างไร ก่อนเข้าร้านช่าง จำกัดจำนวนคนในร้านไม่ให้มีการนั่งรอ แต่อาจจะเป็นการโทรนัด ทำความสะอาดเครื่องมือและอุปกรณ์ในร้าน แบบที่ใช้แล้วทิ้งไม่ได้ ควรมีการทำความสะอาดเมื่อมีลูกค้าใหม่ทุกครั้ง อาจมีช่วงเวลาเปิดปิดระหว่างวันเพื่อทำความสะอาด ให้เฉพาะบริการเฉพาะที่ใช้เวลาไม่เกินหนึ่งชั่วโมง และงดบริการที่ต้องใช้อุปกรณ์ร่วมกันที่ไม่สามารถทำความสะอาดได้ เช่น การแต่งหน้า ทำสีผม เป็นต้น ระหว่างช่างตัด พนักงานทุกคนต้องสวมหน้ากากและเฟสชิลด์ตลอดเวลา งดการพูดคุยและสนทนาระหว่างการให้บริการ จัดที่นั่งและที่นอนให้ห่างกันอย่างน้อย หนึ่ง เมตร ในห้องปิดต้องมีอากาศอาจเปิดประตูให้มีการระบาย หรือหาหมุนเวียนพัดลมระบายอากาศอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ตัว พนักงานต้องล้างมือทุกครั้งหลังให้บริการลูกค้าแต่ละราย มีเจลล้างมือแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้บริการในบริเวณร้าน ออกจากร้านช่าง มีเจลล้างมือแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้บริการบริเวณทางออกหรือที่ชำระเงิน หมั่นทำความสะอาดร้านหรือโต๊ะด้วยแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกชั่วโมงที่มีคนหมุนเวียนเข้าออกร้าน ใช้บริการจ่ายเงินผ่าน คิว อาร์ Code หรือ Internet Banking เปิดเมืองให้ปลอดโรคแบบน้องเร่งรีบกับพี่วิน ผู้โดยสารและวินมอเตอร์ไซค์ผู้ที่ต้องเดินทางไปตามที่ต่างๆในเมือง น้องจะซ้อนสองล้อเดินทางอย่างปลอดโรคได้อย่างไร และพี่วินจะออกแบบการบริการให้ลูกค้ามั่นใจได้อย่างไร ก่อนซ้อนพี่วินสำหรับผู้โดยสาร ยืนต่อคิวเว้นระยะห่างจากคนข้างหน้า หนึ่ง เมตร สวมหน้ากากอนามัย เตรียมหมวกกันน็อกส่วนตัว หรือหมวกคลุมผมพลาสติก เพื่อหลีกเลี่ยงหมวกที่ใช้ร่วมกัน พกอุปกรณ์ฆ่าเชื้อไว้ใช้ระหว่างเดินทาง หรืออุปกรณ์ป้องกัน เช่น ถุงมือ เพื่อป้องกันการสัมผัสโดยตรง ระหว่างเดินทางสำหรับผู้โดยสาร ใส่อุปกรณ์ป้องกันตลอดเวลาขณะเดินทาง งดการสนทนาที่ไม่จำเป็นเพื่อลดการกระจายเชื้อ ลดการสัมผัสส่วนต่างๆของพี่วินขณะโดยสาร หากมีการสัมผัสยานพาหนะ ควรหลีกเลี่ยงการสัมผัสบนใบหน้าโดยเด็ดขาด หลังซ้อนพี่วินสำหรับผู้โดยสาร ล้างมือหลังจากลงรถและเช็ดแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อบริเวณจุดที่มีการสัมผัสบนยานพาหนะ จ่ายค่าโดยสารโดยใช้บริการอินเทอร์เน็ตแบงกิ้ง หลีกเลี่ยงการสัมผัสเงินสด ก่อนให้น้องซ้อนสำหรับวินมอเตอร์ไซค์ ทำสัญลักษณ์เว้นระยะห่างสำหรับผู้โดยสารที่ต่อคิวรอขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ เช็ดแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อ เบาะนั่ง ราวจับ และหมวกกันน็อกก่อนให้บริการทุกครั้ง สวมหน้ากากอนามัยและสวมหมวกกันน็อกก่อนให้บริการ พกอุปกรณ์ฆ่าเชื้อไว้ใช้ระหว่างการเดินทางหรืออุปกรณ์ป้องกัน เช่น ถุงมือเพื่อป้องกันการสัมผัสโดยตรง บริการแจกถุงมือพลาสติกแบบใช้แล้วทิ้ง หรือที่สามารถนำกลับไปทำความสะอาดเวลาต้องจับสิ่งของที่ต้องใช้ร่วมกับผู้อื่น หรือไม่มั่นใจในความสะอาด ระหว่างการเดินทางสำหรับวินมอเตอร์ไซค์ งดการสัมผัสส่วนต่างๆของรถขณะโดยสาร งดการสนทนาที่ไม่จำเป็นเพื่อลดการกระจายเชื้อ เวลาจอดตามสี่แยก เว้นระยะห่างจากพี่วินคนอื่นๆอย่างน้อย หนึ่ง เมตร หลังน้องลงรถ สำหรับวินมอเตอร์ไซค์ ใช้บริการจ่ายเงิน อินเทอร์เน็ตแบงกิ้ง หากจำเป็นต้องรับเงินสด พี่วินควรมีอุปกรณ์รับเงิน เช่น กระปุกหรือตะกร้าในการรับทอนเงิน ล้างมือและเช็ดแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อที่เบาะนั่ง ราวจับ และหมวกกันน็อกก่อนให้บริการครั้งถัดไป เปิดเมืองให้ปลอดโรค แบบคุณกลัวเดินทางกับคุณพี่แท็กซี่ พนักงานประจำที่ต้องนั่งรถแท็กซี่ไปทำงาน และคนขับแท็กซี่ที่ขาดรายได้ เพราะไม่มีคนกล้านั่ง คุณกลัวเดินทางจะนั่งแท็กซี่อย่างปลอดภัยได้อย่างไร และที่แท็กซี่จะออกแบบการบริการให้ลูกค้ามั่นใจได้อย่างไร ก่อนขึ้นรถแท็กซี่สำหรับผู้โดยสาร สวมหน้ากากอนามัย วางแผนการใช้บริการให้ไม่ขึ้นไปแออัดบนรถ ควรโดยสารครั้งละไม่เกิน สาม คน เพื่อลดความเสี่ยง พกอุปกรณ์ฆ่าเชื้อไว้ใช้ระหว่างเดินทาง หรืออุปกรณ์ป้องกัน เช่น ถุงมือเพื่อป้องกันการสัมผัสโดยตรง ระหว่างเดินทางสำหรับผู้โดยสาร งดการสนทนาที่ไม่จำเป็นเพื่อลดการกระจายเชื้อ ลดสัมภาระส่วนต่างๆของรถขณะโดยสาร หากมีการสัมผัสให้ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทันที หลังลงรถแท็กซี่สำหรับผู้โดยสาร ล้างมือหลังจากลงรถและเช็ดแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อบริเวณจุดที่มีการสัมผัสบนยานพาหนะ จ่ายค่าโดยสารโดยใช้บริการอินเทอร์เน็ตแบงกิ้ง หลีกเลี่ยงการสัมผัสเงินสด ก่อนรับผู้โดยสารสำหรับคนขับแท็กซี่ ทำสัญลักษณ์เว้นระยะห่างสำหรับผู้โดยสารที่ต่อคิวรอขึ้นรถแท็กซี่ กำหนดจำนวนผู้โดยสารที่สามารถนั่งได้ในหนึ่งคัน ไม่ควรมีคนนั่งเกินสามคน ไม่รวมคนขับ มีบริการเช็ดแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บนรถให้บริการลูกค้า ระหว่างส่งผู้โดยสารสำหรับคนขับแท็กซี่ ทำพลาสติกหรือฉากกั้นระหว่างคนขับกับผู้โดยสาร แยกโซนให้ชัดเจน เปิดเครื่องปรับอากาศและแง้มหน้าต่างเล็กน้อยตลอดทางเพื่อให้อากาศถ่ายเท งดการพูดคุยและสนทนาที่ไม่จำเป็นระหว่างมีผู้โดยสารบนรถ หลังส่งผู้โดยสารสำหรับคนขับแท็กซี่ ใช้บริการจ่ายเงิน อินเทอร์เน็ตแบงกิ้ง หากจำเป็นต้องรับเงินสดที่แท็กซี่ควรมีอุปกรณ์รับเงิน เช่น กระปุกหรือตะกร้าในการรับทอนเงิน ล้างมือและทำความสะอาดรถที่จับประตูด้วยเจลแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่มีโอกาสจอดพักรถ หากสามารถตั้งประตูรถให้เปิดปิดอัตโนมัติได้ จะช่วยลดการสัมผัส เปิดเมืองให้ปลอดโรคแบบน้องรถไฟฟ้าโควิดมาหานะเธอ มนุษย์เดินทางสาธารณะพึ่งพารถไฟฟ้า ทั้งบนฟ้าและใต้ดิน เราจะออกแบบการเดินทางให้ผู้คนมั่นใจได้อย่างไร ก่อนขึ้นรถไฟฟ้า มีจุดทำความสะอาดและคัดกรอง เช่น มีจอวัดอุณหภูมิผู้ที่มีไข้ มีที่กดแอลกอฮอล์หรืออุโมงค์ฆ่าเชื้อที่ได้มาตรฐาน จำนวนผู้โดยสารที่สามารถรับได้แต่ละตู้โดยสาร อาจใช้เซ็นเซอร์ในการตรวจมีเสียงร้องเมื่อคนแน่น ส่งเสริมการใช้บัตรส่วนตัวหรือแอปพลิเคชันบนมือถือแทนตั๋ว ยกเลิกการกดซื้อบัตรโดยสารจากตู้อัตโนมัติ หรือมีพนักงานยืนประจำเพื่อช่วยกดสั่งซื้อแทน ผู้โดยสารทุกคนต้องใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า ไม่ใส่ห้ามขึ้น ทำสัญลักษณ์เว้นระยะห่างสำหรับผู้โดยสารที่ต่อคิวขึ้นรถไฟ ระหว่างอยู่บนรถไฟฟ้า มีที่กั้นระหว่างผู้โดยสารเพื่อลดการติดเชื้อ และกำหนดจำนวนผู้นั่งที่ชัดเจนในแต่ละตู้โดยสาร กำหนดตำแหน่งในการยืน และบังคับให้สวมถุงมือสะอาดในการจับราว เพื่อลดโอกาสในการติดเชื้อ งดการพูดคุยกันเองและผ่านโทรศัพท์ ระหว่างมีผู้โดยสารบนรถ จัดหาแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไว้ให้บริการในทุกตู้สาธารณะ ออกจากรถไฟฟ้า ทำความสะอาดทุกตู้โดยสาร ทุกครั้งที่มีโอกาสจอดพักรถ ทำความสะอาดบัตรโดยสารใหม่ทุกครั้งที่มีการหมุนเวียนมาใช้ใหม่ เพิ่มความถี่ในการวิ่งของรถไฟเพื่อลดความแออัดและโอกาสในการติดเชื้อ ต้องรอด ต้องชนะ